สวัสดีครับ
ขอบคุณนะครับในทุก
พี่น้องชาวเชียงรายที่เคารพรักทั้งหลายครับผมสุเทพแสงนิ่มนวล
นะ ในส่วนนะครับท่าน
อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายนะครับ
อดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านสุเรศคุณนายวรวุฒิแสงนิ่มนวลนะครับ
วันนี้มีโอกาสที่ได้กลับมาเยือนเชียงรายอีกครั้งหนึ่ง
สีทองคณะของท่าน ท่านพลเอกชายชาญนะครับพลตรีหญิงกานิกาตาบาลารองหัวหน้าสำนัก
โดยกลับมาทอดกฐินสามัคคีที่วัด พระธาตุกู่แก้วดอยงามที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเนี่ยครับ
นะครับ คณะของท่านนายอำเภอเมืองเชียงรายนะครับท่านนายอำเภอธวัชเลิกกานะครับ
เหตุที่มาทอดที่วัดนี้เพราะว่าตอนช่วงที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นก็ได้มีโอกาสทำบุญในเรื่องของ
ท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกท่าน
การทำโฉนดที่ดินให้กับวัดหลายวัดด้วยกันครับ
นะครับตลอดจนถึงท่าน นายอำเภอ
โดยเฉพาะวัดที่มีความสำ
นะครับของอำเภอเวียงแก่นพร้อมคณะของท่าน
คัญเช่น วัดพระธาตุดอยตุงพระธาตุดอยทอง
นะครับ ท่านที่มาจากกรุงเทพมหานครท่านนายอำเภอเชียงรายได้กล่าวขอบคุณท่านไปทุกท่าน
รวมทั้งวัดที่มาทอดกฐินสามัคคีก็คือวัดพระธาตุกู่แก้วดอยงามด้วยครับ
ท่านประธานของเราทุกท่านนะครับของท่าน
วันนี้ก็เลยมาเชิญพี่น้องชาวเชียงราย
นะครับ อำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ
ที่รักใคร่สมัครสมานสามัคคีกันมาร่วมทำบุญกัน
อำนาจที่อยู่นี้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บน
ก็เป็นที่คึกคัก และก็คึกครื้นดีครับ
พระธาตุนะครับกู่แก้วดอยงามนะครับ
มีพรรคพวกเรานะครับมาร่วมทำบุญกัน
สารพัด ปกป้องคุ้มครองชาวทุกท่านให้มีความเจริญรุ่งนะครับ
ได้เงินประมาณ 500,000 กว่าบาทครับ ก็เป็นที่อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญกันโดยทั่วกัน
ในค่ำนี้จงเป็นสุขและกับใจ
สำหรับพวกเราชาวเชียงรายนะครับก็คิดถึงนะฮะ
ท่าน นะครับ ทุกท่าน
ผมไปอยู่กรุงเทพตอนนี้ก็กราบเรียนว่า
ตลอดจนถึงลูกท่านนะครับ ความสิริที่เป็น
เกษียณอายุราชการแล้วนะครับ
สิ่งไหนที่เป็นสิ่งไม่ดีสิ่งไหนที่เป็น
ตั้งแต่เดือน ปลายเดือนกันยายนที่ผ่านมา
นะครับ ขอให้กลับมาสู่ท่าน
เกษียณอายุราชการแล้วก็ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการ
ดอยงามของเรานะครับตลอดจนถึง
เป็นอาจารย์เป็นวิทยากรผู้บรรยายพิเศษ
การท่านนะครับนี้
ตามสถาบันต่างๆ แต่ก็คิดถึงชาวเชียงรายอยู่เสมอครับ
นะครับ
ขณะนี้ก็พยายามเขียนเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของชาวเชียงรายโดยเฉพาะยังคิดถึงว่าปีหน้าปี 2555 เนี่ยเชียงรายของเราจะครบ 750 ปี ก็คิดหวังตั้งใจว่าเชียงรายที่จะครบ 750 ปีนี้คงจะได้มีการฉลองกันอย่างยิ่งใหญ่ พวกเราก็คงจะรวมจิตรวมใจกันมาร่วมในการที่จะทำบุญเมืองหรือจะทำการฉลองเมืองนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่เมืองในฐานะที่พ่อขุนเม็งรายมหาราชของพวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นศูนย์รวมใจได้เมตตาก่อสร้างร่างเมืองสร้างเมืองนี้ขึ้นมาจนมีอายุครบ 750 ปีครับก็หวังใจว่า 750 ปีในปีนี้จะเป็นปีที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราชาวเชียงรายทั้งมวลเพราะฉะนั้นในโอกาสที่จะถึงปีใหม่ซึ่งเป็น 750 ปี นะครับในปี 2555 นี้ผมก็กราบอาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ได้ดลบันดาลให้พ่อแม่พี่น้องชาวเชียงรายทั้งมวลนะครับมีความสุขความเจริญคิดประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาอยากได้สุขก็ขอให้สุขมาอยู่ใกล้ๆอยากได้ความสำเร็จก็ขอให้สำเร็จตลอดไปคิดประสงค์สิ่งใดขอให้สมใจตลอดไปและตลอดปี 2555 ซึ่งเราจะฉลอง 750 ปีเมืองเชียงรายกันครับสวัสดีครับ
หรือยาดมนะจากพี่น้องได้นะครับในเวลา 4 โมงเย็น